วันนี้ก็มาดูการซ่อม power bank นะครับ Eloop E29 นะครับ ตัวรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ถ้าเป็นตัวแท้ก็1,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้สวิตช์ พัง ลูกค้าน่าจะ ไม่ทำร่วงก็ อาจจะเสียบแรง มากนะครับ ก็คือไม่เสียบไม่ตรงรูเสียบพอร์ต USB หรือว่าพอร์ตชาร์จไม่ตรงรูนะครับ หรือว่าสวิตช์ก็ หักนะฮะข้างหนึ่งก็เปลี่ยนให้ไปหนึ่งข้างนะครับ ส่วน ก็จะมี ที่ทำไปตัวนี้ก็จะเป็น นี่นะครับก้นชาร์จ ทั้ง USB ทั้ง ไมโครนะครับ ทั้ง Type C ทั้งไมโครทั้ง USB ด้วยนะครับ ที่ต้องซ่อมนะครับ ตัวนี้ ก็ นี้วางอุปกรณ์เสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวมา test อีกทีครับผม เดี๋ยวยังไงมาดูอีก ทีหนึ่งครับ